สบายดีจ้าพี่น้องไปสื่อๆทุกคนเลยจ้า
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงแต่ตอนทับอิดอีแม่ใส่กระเทียมพริกแล้วก็น้ำตาล
เป็นนัว
เป็นนัว
ใส่หน่อยลงให้เด้อจ้าพี่น้อง
ใส่น้ำลงเจสิมาตำหมี่สิ
แม่นแล้วลูกตำหมี่
มา มาหน่อยก็วนวน
มาหน่อยกำลังวนกำลังไปตะสั่งมาหน่อยก็เลยตะสั่งขนาดเลย
แม่อืมเอาค่ะต่อไปการแม่น้องลุงกระตำนะจ้าพี่น้องตำจุ๊บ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 
ตำหมี่แล้วแม่
มาหน่อยกะหมักคนเลย
อืมแม่ละคืออยากตำหมี่ไปซื้อตำหมี่มา ไปเออบ่แม่นไปซื้อหมี่มาตำหมี่ไว
ชื่อหมี่มาตำหมี่มาตำพวกมาหน่อยกะชุลวน
ๆตำหมี่ไวๆแซ่บ
อ้าวแม่มาหน่อยยังกินข้าวบ่เบิดเออบ่แม่ยังกินนมบ่เบิด
แม่หากะเทให้ใหม่ลูก
อ๋อ
แม่ย่านว่ามันตื่นมาแล้วย่านว่ามันอยากนมอีก มันสิเกลือให้มันอ้วนๆไปเลย
นู่นอีแม่สิให้มาหน่อยอ้วน
แม่นแหละแม่อยากให้มันอ้วนๆมันจึงน่ารักน่ารัก เข้าใจบ่ลูก
น่า น่ารักคือคนฟูนะคนฟูก็น่ารัก
คนฟูก็น่ารัก
ตาแดงมัน
มันตุ้ยอุลุยอุลุยโลดตัวใดก็ได้
ตาสีไก่ตุ้ยอยู่เด้อ
สิไก่ตุ้ยอยู่บ่ลูก
อืมกวนกับกวนวนวนเสละวนขนาด
อืมกวนเจ้าบ่อีละ
เลยบอกวนถ่ายคลิปอยู่
กวนถ่ายคลิปอยู่
แหลนชนไปแหละแหลนชนไปแหละ
น้องหมากวนถ่ายคลิปบัดนี้แม่ก็สิได้เฮ็ดอยู่โต๊ะพุ่นละฮึเพิ่นย่างเป็นแล้วมัน
แหลนชนละวนไปมา
วนเลยเด้สะ
ค่ะค่ะค่ะเพอเพิ่นเพิ่นยังย่างบ่เป็นกับบ่วนและเพิ่นย่างเป็นแหละโอ้เพิ่นละวนพักย่างสิ
วน น้องลุงกะค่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 ะจับหกให้แม่ได้ลูก
โอ้ย
ตำมีพี่น้องแล้วแหละ
ถือมือเขาได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดีปาลุง
ตะอ้นเพิ่นได้เฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ตำมี
ทำมือพี่น้อง
ตำมีสู่กันกิน มาเด้อจ้า น้องลูกก็กินมีแบบบไดตำ
บ่ได้ตัง
เบิ่งก่อน เอาตัวใดมันพอดีกัน ไปเลย
อืมแซ่บพี่น้อง
อืมแบบ มีสามห่อ
มีซ้ำหอเลย
สามห่อสามคน
หรือตำแบบบ้านๆเนาะอ้น
จ้า
บ่ได้พิธีพิธันเนาะพี่น้อง
เอาเป็นอีหยัง
บ่มีผักใส่ก็เห็ดสมๆเนี่ยเพราะว่าเขาอยากกินสมก็น่าก็หาก็เฮ็ดอันขอเพื่อนแล้วพี่น้อง
ติดตามได้คลิปกันหน้าเลยพี่น้อง
ติดตามคลิปน้องลุงนำเด้อน้องลุงถ่ายยังมื้อเช้า
ไทยน้องหมา
ถ่ายน้องหมา สองน้องลุงคนน่ารักช่องพ่อกาหน้า
ต้องอีหมาสิ
ลุงนภาเขาช่วยเลี้ยงช่องแม่นะ
จะต้องอีกก่อนออกจากลูก
กาหน้ากาอ้น
อ๋อ
มันจะแซ่บนะเจ้าเนาะ
เป็นโทรศัพท์ก่อน
สีฟ้าเขายังหรอวะเฮ้ย ยังบ่ยังเลยเนาะ
ยังบ่หลาย
หาได้อยู่ตี
ไปอยู่
พออยู่ตีเนาะ
สี
ซีลูก
สีฟ้า
นั่นแหละซื้อกับแพงทางพันกว่า
ตุกน้อยบ่มี
หึน้อยกว่านี้นะ มีบ่ มีบ่ตุกละแสนหาเพชรวะค่อยกับเบามือเลยเด้
ชุดของเราบอกให้ใส่กัน
เอาบ่วงมาสวดบ่
มันเป็นพริกไทยสิแม่
อันใดของเจ้าฮะ
เดี๋ยว อืม
พริกอันอันนั้นเด้ซองมาม่า
พริก มามามันอยากคือพริกไทยค่ะนะ
คือจะบอก
อืมสีมันอยากคือพริกไทย
อย่าบุญนะพี่น้อง
ไปใส่
มีแนวแก้
อ่ะ
อืม
ไปกินน้ำ
เออน้ำส้มมะนาวออกมาแน่
อ่าเขาก็ว่าเขาก็อยากกินอยู่น้ำส้ม
เจ้าก็อยากบ่ลูก
อืม
โอ้ลูกก็อยากน้ำส้มพ่อก็อยากน้ำส้ม
เหมือนเลย
แม่ก็อยากน้ำส้ม
ค่ะแม่ก็อยาก
อยากคือกัน กินมะม่วงก็อยากน้ำกัน
กินหยังก็อยากนำกัน
อืมกินหยังก็กินน้ำกันลูก กินหมี่ก็กินน้ำกันพอแหละพี่น้อง กินสำนีก็มีความสุขแล้วดีมาแล้วน้ำส้ม
เอา
อืมต้องรู้นะ
น้ำส้วม
มันส้มเลยลูกเอ้ย
น้ำส้มมาแหละ
โคโคคนลาวเขาเอิ้นน้ำส้วม
แม่เบาเล่น
อ่ะแหละ
น้ำส้มมาแล้ว
ค่ะโคคนลาวเขาเอิ้นว่าไงยังไงแหละ
น้ำส้มมาแหละ
อ่าน้ำส้ม
น้ำส้ม
ไอ้ดอง
น้ำส้มน้ำส้มกองเฮาคือใส่ลายกันนะ
อ่ะก็
พอกองอีพอร์ตใส่สองก้อน
เอาไปกินน้ำส้มเผ็ดก็กินน้ำส้ม
มันคือคนสิตกนะอดเนาะ
อืม
ครึมๆเด้อพี่น้องเอ้ย
คึมๆมาเลยพี่น้องเอ้ยตกปะ
เขาก็ว่าเพิ่นคือว่าสิตกหัว
ว่าสารมันนับอารมณ์เด้อพี่น้องมาแก้เผ็ดกัน
อับลมอับที
ขอบใจจ้า
อย่าเต็มหลายเด้อ
เต็มหลายเหียเนาะลง
กิน
ขอกินเด้อเฮ้ย
กินมื้อละจอกพี่น้องบ่ได้กินหลายน้ำอารมณ์
นี่ลูกสาวพี่น้องลูกสาวสุดสวย
อ๋อ
เขาย่องไปใดๆอด
ฮะ
อยู่หัน
อะไรก็
เขาย่องว่าคนงามบ่น้องลุงพี่น้อง เขาย่องแม่
แม่คือขี้ลายใช่ป่ะ
ลูกคนงามหมดนะ
อืม
ลูกสาวคืองามน่ารักแท้ แม่คือขี้ลายแท้วะลายแล้ว
อ้าว
คลอดลูกก่อนจะงามคลอดลูกก่อนหุ่นลดหุ่น ดูแลผิวพรรณบัดนี้
รถหุ่น
ลดพุงแล้วลูก อันนี้ลดบ่ได้ต้องกินลงกินลงน้อง
เพราะเพราะว่า
น้องสิหิว
น้องนี่
เนาะ น้องสิหิวเนาะ
เอาแล้วน้องกินเพชรได้
เฮ้อ
ปล่อยให้กินเพชรลูกเลย
โอ้เผ็ด
เอากินเพชรได้
และแม่เริ่มกินบ่ได้แล้วแต่เก่าแม่กินเผ็ดกว่านี้ลูก
เต็มคำเลยสิ
มึงทำเลย
ตอนนี้กินบ่ได้แล้ว
กินให้เบิด เอาบ่วงมาสดนี่ให้มันเบิดสิได้
แต่เก่าหามีพริกใหญ่สิ
น้องคนเก่งดีหอดหมอลูก
อ้าวแต่แต่แต่เก่าหา
มองหาบ่เห็น
มาอีแม่ใส่พริกทาง คนละเบื้องกันเลย
เฮ้ยแมนบ่ลูก
เลยแบบแบบตัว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 นี้หาถือเบื้องบัดตัวนี้หาบ่ถือเบื้อง
กินของเจ้ากินให้เบิดแม่เสียดายลูก
น้ำส้มสายน้ำผึ้งแซ่บเลยแซ่บแซ่บปลา
เลย
มันซ่าได้ตัวนี้แซ่บได้ลางคนก็กินเป๊ปซี่ แต่ข่อยมักน้ำส้มลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามารับชมสามพอลูกเฮาพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย
เป็ดพี่น้อง
เปเผ็ดแห้งจ้ะ
เท่แทง
กินมันจะย่อยพี่น้องแต่อด